เมื่อพอ แบ่งปันในยามทุกข์ร้อนวัน ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ขอบคุณครับเมื่อคืนเข้ามา แม่ค้าผลไม้ให้อินทผลัมมา ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นอินทผลัมที่ไม่อยู่ใน ขวดโหลเนาะเป็นอินทผลัมจริงๆตอนแรกนึกว่ามาไฟ นะฮะก็ให้มายังไม่ได้ให้อะไรตอบแทนเลยเดี๋ยว ใครช่วยเอาทำไดไปให้ แม่ค้าอินทผลัมถ้าจะไม่ผิดน่าจะชื่อร้านบ้านตึกหรือว่าขายหมดเกลี้ยงไปแล้ว วันนี้ไม่รู้ขายป่ะ เมื่อคืนเขา ให้อินทผลัมกลับไปยังไม่กล้ากินเลย กลัวโดนวางยา เพราะว่า ไม่รู้เขาเอาเสน่ห์อะไรใส่ลงไปใน อินทผลัมหรือเปล่า ไอเราก็แบบ เนาะ นานๆมาที รู้จักประหลัดวี ทั้งอำเภอเนี่ยรู้จักประหลัดวีอยู่คนเดียว เมื่อกี้เพิ่มขึ้นอีกรู้จักกับ นายอำเภอ อีกคนหนึ่ง ไม่รู้หายไปไหนแล้ว นายอำเภอบอกเป็นแฟนเพลงผม แต่สงสัย ไม่น่าจะร้องได้สักเพลงหรอกผมว่าเป็นแฟนเพลง เดี๋ยวต้องให้ซีดีไอ้ทำได้ไปฟังที่บ้าน แกบอกว่าแกชอบแต่งเพลงร้องเพลง ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก เคยเห็นนายอำเภอร้องเพลงบ้างยัง ฮะ แกเคยร้องให้ฟังเหรอเชื่อได้ใช่ไหม อ๋อเหรอผมก็นึกว่าแกคุยเล่นๆ ต่อไปผมจะร้องเพลง ที่คนชอบขอนะ คนขอนี่ก็บางทีเขาก็ขอ เพลงแต่เขาอาจจะไม่ได้หรอกว่าชื่อเพลงอะไรทีก็ ขอเพลงชื่ออะไรนะที่อยู่ในอัลบั้มอะไรเนี่ย ที่ขึ้นต้นว่า อะไรเนี่ยแหละ คือชอบแต่ว่ามันลืมไปแล้วเพราะว่าเพลงนี้บางทีมันออกนานมา 20-30 ปี รู้จักเพลงเต็มใจให้ใช่ไหมไม่รู้ช่างเสียงก็รู้จักหรือเปล่านะเพลงเต็มใจให้ รู้จักเดี๋ยวลองฟังดูว่าใช่เพลงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวใครช่วยร้องผมมีรางวัลด้วย ถ้าปลัดวีช่วยร้องนี่จะ บอกมท.1ให้อัพเป็นนายอำเภอเลย ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร เพราะรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรักเธอ เพราะใจอยากให้ ใช่รัก เพียงเพื่อ ครอบครอง ไม่เคยร้องขอรักต่อ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เพียงเธอรับรู้มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้น มันมากมายเกินพอ ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ปวีร้องได้หรือเปล่า อ่ะนายอำเภอมาแล้ว ลองทดสอบว่าเพลงนี้ร้องได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เขาไม่เชื่อว่านายอำเภอร้องเพลงได้ ขอเพียง ได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยคาดหวัง ทุกอย่างเต็มใจ ให้ เธอ เสียงปรบมือก็หนาแน่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไม่มีหน้าม้าเลยนะไม่มีจ้างมาเลยนะ นี่คนแบบว่ามาตั้งใจมานั่งดูจริงๆเลยข้างหลังนู้นมีร้องอึมฮัมนิดนิดหนึ่งหนึ่งยัง มองไม่ออกว่าร้องได้เปล่า มีอีกเพลงหนึ่งที่ คนน่าจะรู้จักมากกว่าตัวผมอีก เป็นเพลงที่แต่งไว้เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงดู ลูกด้วยนมจากอกแม่เพราะเขาบอกว่านมแม่เนี่ย มีคุณค่าทางอาหารดีมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันมีอะไรดีๆเยอะแต่ว่าอย่างว่าเนาะ คนไทยมันไปเห็นโฆษณานม ตานู่นตานี่ก็เลยคิดว่า เอานมเนี่ยแหละให้เด็กกินน่าจะดีกว่า หารู้ไหมว่า นมแม่เนี่ยถึงมันจะไม่มีรสสตรอเบอรี่ไม่มีรสช็อกโกแลตอะไรเนี่ย เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆนิดๆเนี่ยแต่ว่ามันดีต่อสุขภาพมาก เด็กๆอาจจะ ติดหวานติดรสเชอรี่อันนี้มันติดทีหลังนะฮะตอนเริ่มเนี่ย เริ่มด้วยนมแม่ก่อน เพลงนี้ ถูกใช้ในงานวันแม่เนาะคนเชิญจนผมไม่ไปแล้วงานวันแม่ เพราะว่าชอบเอาเพลงไปสะกดจิตเด็กด้วยชอบไปแบบบิ้วให้ลูกร้องไห้ผมทนดูไม่ค่อยได้ จะร้องไห้อะไรกันนักกันหนาจริงๆ เสนอกระทรวงศึกษาไปด้วยว่า วันแม่ไม่ต้อง จัดงานที่โรงเรียนหรอก ให้อยู่บ้านกับแม่นะจบแล้ว บางคนต้องไปเอาแม่มา ที่โรงเรียนใช่ไหมมากราบแม่บนเวที แม่บางคนก็ไม่ว่าง บางคนเด็กบางคนไม่มีแม่ด้วยแม่ไปทำงานต่างจังหวัด น่าเสียดายนะฮะโรงเรียนแบบว่าส่งเสริมผิดจริงๆผมว่าวันแม่ หรือความกตัญญูต่อแม่เนี่ยโอเคให้แม่อยู่ที่บ้านแล้วลูกก็ อยู่กับแม่พาแม่ไปกินข้าวหรือทำกับข้าวกินก็ได้ ไอ้เรื่องกราบไหว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนไทยเขาทำอยู่แล้วแต่พอมาทำบนเวทีมีฉากมีอะไรมันจะดูประดักประเดิดนะครับผมคนหนึ่งอ่ะไม่ไปวันแม่ แต่ก็รักแม่คิดว่าเพลงเนี้ย ต้องมีใครสักคนร้องได้ ถ้าไม่มีใครร้องได้ผมกลับแล้ว ตีตั๋วรถไฟไว้ อ่ะ ลองดู ว่าคนศรีสัชนาลัย ร้องเพลงอิ่มอุ่นได้หรือไม่ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่เทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใยไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียมตากล้องร้องได้ไหมอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่งคิดว่าเนี่ยเผื่อร้องได้ไหม ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก ให้ทวนอุ่น
ละมุน ขอน้ำอุ่น อาบอกให้ลูกดื่มกิน
ไม่เสียแรงเป็นครูไม่เสียแรง คนนี้ไม่ได้แน่เลยดูหน้าแล้ว เด็กๆใครร้องได้ลุง มีรางวัล สายหน้าเลยเว้ย อินทผลัมเหลืออยู่ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้
เป็น พลังให้เจ้าเป็น
ต่อไป ใช่ เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่น ไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน โอเคสรุปว่าร้องได้สองคน มีนายอำเภอกับครู นายอำเภอเมื่อคืนให้ไปแล้ว โอเค แต่ไม่รู้แกเปิดเป็นเปล่าเนาะเพราะว่ามันเป็นทำได้อ้าวครูหาย
ตากล้องก็ร้องได้นะครับ
ตากล้องก็ร้องได้ตายแล้วเมื่อกี้ว่าจะ เดินเข้าไปหา เอากล้องส่องเลงมาผมก็เลยไม่กล้า
เพลงนี้เคยร้องประกวดครับเคยร้องประกวด
เข้ามาเคยร้องประกวดด้วยเหรอ
ตอนงานของดีศรีสัตว์เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
โหยที่
ครับเล่น folk song folk song
เล่นโฟกซองประกวดใช้ได้แล้วจ่ายค่าลิขสิทธิ์ยัง
ตอนนั้นเขาไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ครับ
มันเก็บย้อนหลังได้ประมาณ 10 ปีนะ
เก็บย้อน เกินครับ 20 กว่าปีครับเกินแล้วครับ
เกินแล้วใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรนะครับเพลงนี้เอาไปร้องได้อยากให้คนเอาไปร้อง ข้างหน้านี้ตอนแรกนึกว่าเป็นแฟนเพลงแฟนคลับ นึกว่าเป็นแฟนคลับ พอเดินเข้าไปเอ้าไม่ใช่เว้ยเหมือนแกกลับบ้านไม่ถูกแล้วแก ลูกหลานออกมา นั่งรออยู่ใช่ไหม รอลูกหลานไม่ได้มาดูนักร้อง คือปกตินักร้องเนี่ยพอลงมาใช่ไหมถ้าเกิดเป็นแฟนคลับเขาจะแบบอ้าวเจ๊เจ๊จับนู่นจับนี่ใช่ไหม นี่ลงมาปุ๊บแกไงไหม เหมือนแกกลัว ป้ารู้จักไหมเนี่ย ไม่ใช่มนแคนนะไม่ใช่นะ ป้ารู้เหรอ ชื่อ
สุบุญเลี้ยง
เอ้ย รู้เลยอย่างนี้คนสุโขทัยเขาเรียกว่าจังกันใช่ป่ะ จังกันเมื่อก่อนไม่รู้ แต่ไปโดนตัวเขาเขาบอกอย่ามาจัง อะไรวะอย่ามาจัง มาโดนกัน อย่าไปจังกันเด้อ เมื่อกี้จังไปนิดนึง เอารู้จักไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมจะไม่ได้เสียเวลามากเพราะเดี๋ยวกลัวนางงามง่วงนะฮะเพลงต่อไปเพลงอะไรเอ่ย เพลงนี้ก็ดีเพลงนี้ก็ดีคนชอบเอาไปเวลาจัดงานเลี้ยงกันจากเพื่อนถึงเพื่อนนะฮะ ขอไปดูนางงามนิดนึงแป๊บนึงได้ไหม หรือว่าจะให้เบอร์ไหนดี กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บน เส้นทางยาวไกล ร่วมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำเคยร่วมกันทำด้วยความมั่นใจ สุขเราก็เคยร่วมเสพ เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บจดจำไว้ ถึงวันเก่าๆกว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม วัน ที่จำต้องจาก กันไป แต่ใจยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม กรรมการเข้าที่แล้ว เอ๊ะ ไม่ต้องให้คะแนนผมนะ กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ ถึงวันเก่าๆจดจำไว้ ถึงวันเก่าๆจดจำไว้ จากเพื่อนถึงเพื่อน ก็ ใครไม่เคยฟังก็ลองไป search หาฟังนะครับหรือถ้าใครพอ